ไฟฉุกเฉินก่อน การเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อให้รถคันหลังเขารู้นะว่าเรากำลังจะถอยจอดเทียบฟุตบาททางด้านซ้ายให้เขาระวังเรา และก็ป้องกันให้เขาขับขึ้นมาบังช่องเราด้วย และเราเองก็ต้องระวังเขาด้วยนะ โอเคปล่อยรถไหลช้าๆครับน้องนุช ให้ตัวรถทางด้านซ้ายห่างจากรถกระบะคันหน้าประมาณหนึ่งเมตรนะ บางคลิปบอกว่าให้กระจกข้างตรงกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถกระบะเขาจอดสวนเลนนะ และอย่างหนึ่งความยาวของรถไม่เท่ากัน ให้ตัวเราอยู่ประมาณท้ายรถของกระบะคันนี้ก่อน โอเคหยุดนะครับ อันนี้คือความหมายคือขึ้นมาตั้งหลัก โอเค เข้าเกียร์ถอยหลังครับ แล้วก็หันไปมองข้างหลัง ตามเทคนิคของครูนะ ครูจะบอกว่าให้ท้ายรถเราตรงกับหน้ารถกระบะ แต่ถ้าเรามองท้ายรถเราไม่ออก ปล่อยรถไหลช้าๆ ให้ กลางกระจกสามเหลี่ยมตรงนี้ อยู่ตรงกับไฟหน้าด้านซ้ายของรถกระบะ ก็คือไฟหน้าด้านนอก หาไปนิดนึง พอนะครับ ตรงเลยนะ ประมาณนี้เลย ปุ๊บ เราจะถอยหลังเข้าซองทางด้านซ้าย หมุนซ้ายให้สุดเลยครับ ระหว่างหมุนค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุน หมุนให้สุดก่อน หมุนให้สุดก่อน หมุนให้สุด สุดปุ๊บ คืนกลับมาทางขวานิดนึง เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบบังคับเลี้ยว เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบพวงมาลัย power เสียเร็วนะ โอเค มองกระจกมองข้างด้านขวา ปล่อยรถไหลครับ ให้ท้ายรถด้านขวาอยู่ตรงกับไฟหน้าด้านซ้ายของรถเก๋งคันหลัง ก็คือไฟที่ติดกับฟุตบาท ไปนิดนึง ตรงยังครับ ตรงแล้วหยุดปุ๊บ หมุนซ้ายใช่ไหมเมื่อกี้ คืนขวากลับให้โลโก้งานไปสองครั้ง นับหนึ่งนับสองเพื่อให้พวงมาลัยตรงแล้วตรง โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆ ช้าๆมากๆ ปล่อยรถไหลครับ ให้ด้ามจับประตูอันแรกตรงนี้ ปล่อยรถไหลนะ อยู่ตรงกับฟุตบาท อีกนิดนึงครับ อ่าพอได้แล้วหยุด ท้ายรถเอียงซ้าย หมุนขวาให้สุดเลยครับ ค่อยๆหมุนให้สุดเลยนะ สุดปุ๊บ คืนกลับมาทางซ้ายนิดนึง โอเค ปล่อยรถไหลช้าๆ ดูหน้ารถเรา จะปัดชนกับหน้ารถกระบะไหมอ่า ไม่ชนนะครับ มองกระจกมองข้างด้านซ้าย ดูล้อหลังเรา ท้ายรถเราจะชนกับ ฟุตบาทด้านซ้ายไหมอ้าว ไม่ชนช้าๆก่อน ถ้าเรามีกล้องเรามองกล้อง แต่ถ้าไม่มีกล้องเราต้องมองกระจกข้างซ้ายขวา มองกระจกหลังด้วยนะ ช้าๆ ถอยได้นิดนึง รถจะตรงพอดีเลย ปล่อยรถไหลครับ อ่ามองกระจกมองข้างด้านซ้ายด้วยถอยนิดนึงครับ อีก อีกนิดนึง อ่าพอหยุดปุ๊บ คืนซ้ายกลับสองรอบ โอเค ดึงเบรกมือก่อน แล้วเข้าเกียร์ P parking ถอยหลังที่ฟุตบาทด้านซ้ายได้เลยใน
หนึ่งครั้ง
เป็นไง เทคนิคครูเป็นไง
เยี่ยมมากเลยค่ะ
โอเคดีนะ ก็นำเทคนิคไปใช้นะ โอเค สมมติเราจะขับออกปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็เข้าเกียร์ D ได้ก่อน แล้วก็ลดเบรกมือลง เปิดไฟเลี้ยวขวา มองกระจกมองข้างด้านขวามีใครไหมครับ หมุนขวาให้สุดไปก่อน เมื่อกี้เราถอยมาไม่ได้แก้ไขอะไรเลยใช่ไหม เราเข้ามายังไงจะออกไปงั้นปล่อยด้วยอะไรช้าๆ มองกระจกก่อนได้ สลับมองข้างหน้าด้วย โอเค ให้หน้ารถเราพ้นหน้ารถกระบะไปก่อน โอเค หยุดรถก่อนได้ หยุดก่อน หยุดก่อน แล้วคืนกลับอีกรอบนึง โอเค แล้วหันไปมองด้วยนะ หันไปมองด้วย มีใครไหม ถ้าเรามองกระจกมองข้างด้านขวาอย่างเดียว มุมมองอาจจะมองไม่เห็นนะ เราต้องหันศีรษะไปมองด้วย โอเค นี่คือการถอยหลังเทียบฟุตบาทพร้อมกับวิธีการขับออกนะครับ เพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ครูด้วยนะครับ สวัสดีครับ